ตอนนี้นะครับกระแสขององค์จตุคามรามเทพเนี่ยก็ได้กลับมาฮอตฮิตอีกครั้งนะครับเมื่อเซียนพระแนวหน้า ของเมืองไทยนะครับได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลเกี่ยวกับท่านขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยต่างพูดถึงเรื่องราวขององค์จตุคามรามเทพกันนั่นเองนะครับวันนี้เราเลยจะมาผ่าตำนานเกี่ยวกับประวัติขององค์จตุคามรามเทพไปพร้อมๆกันนะครับชาวนครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีคติความเชื่อที่ว่าองค์จตุคามคือพระเสื้อเมือง ซึ่งคำว่าจตุเนี่ยก็หมายถึงสี่นะครับ คามเนี่ยก็มาจากคำว่าคามะหมายถึงเขตคามนั่นเองล่ะครับคุณผู้ฟังหรือพูดง่ายๆก็คืออาณาเขตหรือบ้านเมืองนั่นเองนะครับเมื่อเอาคำสองคำเนี่ยมารวมกันนะครับ ก็มีความหมายที่แปลว่ามากกว่าทิศทั้งสี่ของบ้านหรืออาณาเขตหรือทิศทั้งสี่